นะเราจะไปดูนกยูงกันนกยูงวิ่งหนีอ่ะ น้องวิ่งหนีอ่ะ นี่แล้ว วิ่งหนีไปไหนอ่ะ อ้าว เอามาให้กิน อย่าหนีสิ อืมนกยูงวิ่งหนี ฉันจะไปดูนกยูง ไปไหนแล้วอะ ไปแล้วอะ น้องไปไหนแล้ว น้องหนีไปไหนแล้ว อุ๊ยเจอนกคุ้ม มาตามนกยูงมาเจอนกคุ้ม อ๋ออยู่นู่น มานี่แล้ว เนาะ เขาไม่ให้จับอ่ะ อุ๊ยเขาวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะ อืม ที่นี่มีแม่น้ำด้วย แต่ว่าตามนกยูงมานะ วิ่งตามนกยูงมา เขาไปไหนแล้วนกยูงอ่ะ โอ้ยไม่มีแล้วนกยูง กลับสิคะ คุ้ม เจอนกคุ้มอยู่นะเมื่อกี้นี้เห็นนกคุ้มอยู่นะ เดี๋ยว เห็นลูกนกคุ้มเดินไหวๆอยู่ ไหนเราไปไหนแล้ว เราว่าเราเห็นอะไรสักอย่าง อ๋อดอกผักบุ้ง อันนี้คือผักบุ้ง สวยอยู่นะ เนี่ยนะ